เปิดคอมเมนต์สุดแรงเหตุมารี เบิร์นเนอร์น่าเศร้า ลงภาพนอนซบน้องหมาบอกเลยแสบๆจุกๆค่ะ ช่วงนี้แฟนๆชาวเน็ตก็จะส่งกำลังใจให้กับนางเอกสาวมารี เบิร์นเนอร์กันรัวๆค่ะ เพราะดูเหมือนสภาพจิตใจหลังอกหักรักคุดจะยังไม่สมานดีสักเท่าไหร่ อย่างล่าสุดสาวมารีก็ลงภาพน่าเศร้า นอนซบน้องหมาสุดที่รัก มีแฟนๆและเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจเพียบเลยล่ะค่ะ แต่ดูเหมือนเม้นที่ได้รับความสนใจมากที่สุดจะเป็นคอมเมนต์แสบๆคันๆและจุกๆที่ว่ามีหมาอยู่ข้างกายดีกว่ามีคนข้างกายหมาหมาอุ๊ยซีดเลย งานนี้ก็มีคนคอมเมนต์ตอบกลับเพียบทั้งสะใจเห็นด้วยและเปิดศึกเหน็บกลับทันทีบอกเม้นแรงไปเปล่าเธอหมายความว่าไรและเจตนาแบบไหนกันแน่เรียกว่าดราม่ามาตรึมกันเลยทีเดียวค่ะ